มันเดอไร มันเดอไร นี่ก็หนึ่งลูก หนึ่งลูก ร่วงเต็มดิน ร่วงเต็มดินไม่มีใครมาเก็บ สีเหลืองๆ เต็มดินหมดเลย ส้ม บักส้ม ลูกเหลืองๆ เอาไม่ได้ มันสูงเกินไป ปลูกเองนะคะ ปลูกเองกับมือ แต่ปลูกแล้วมีแต่คนอื่นมากิน ตัวเองไม่ได้ปลูก อันนี้ก็บักแข้ง บักแข้งกินได้ ใส่แกงเขียวหวาน อันนี้ก็กินได้ กันเอเทิน กันเอเทิน บันาน่าโบม บานาน่าโบม คาซาเฟิล นะคะ โอ้ย มดแดงกัด ยินจูนมีมดแดงนะลูก อย่าเข้ามานะ มดแดง มดแดงกัดยายแล้ว มันสำปะหลัง คาซาเฟิล อันนี้มันเดอไร อันนี้บักแข้งโถ อันนี้ก็คือส้มโอ เดี๋ยวไปหาต้นมะนาวมาปลูกนะ
ไปหาที่
เอาไป ไป ไปหาที่จีน่า ถือไป ถือไป นี่บานาน่าโบม เอาเร็ว บานาน่าโบม มดแดงกัด โอ้ย กัดคน มันจุไปเร็ว จะไปไหน ไปทางนั้นไม่ได้นะ นี่ต้นไม้สักทอง ต้นสักทอง ปลูกไว้ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้ว ต้นใหญ่แล้ว คาซาเฟิล ทั้งสองทางเลย ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้คือโคโคนัทโบม โคโคนัท โคโคนัท ไรซ์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ลำไย เฮ้ย